สวนน้ำขนาดใหญ่ในเมืองชเวโก๊กโก่ เขตอิทธิพลของกองกำลัง BGF หรือกองกำลังพิทักษ์ชายแดน ตรงข้ามกับบ้านวังแก้ว ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ที่เปิดให้บริการทุกวันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องเปิดให้บริการเป็นบางช่วงเวลา หลังจากมาตรการตัดไฟฟ้าและน้ำมันเพื่อกดดันกลุ่มสแกมเมอร์ ทำให้สวนน้ำไม่มีกระแสไฟฟ้าเพียงพอสำหรับให้บริการ ถ้าจะไปใช้เครื่องปั่นไฟก็ทำให้มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะคะ สวนน้ำเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวที่กองกำลัง BGF นำทีมข่าวไทย พี บี เอส และสื่อมวลชนไทยเข้าไปสำรวจที่เมืองชเวโก๊กโก่ค่ะ โดยพบว่ายังมีชาวเมียนมาและชาวจีนใช้ชีวิตกันตามปกติ ร้านค้าต่างๆจำนวนมากก็ยังคงเปิดให้บริการ แล้วก็ยังมีการก่อสร้างอาคารอีกด้วย แต่ว่าบางตึกที่ถูกระบุว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาและกองกำลัง BGF ยึดคืนกลับไปดูแล ทีมข่าวขึ้นไปสำรวจค่ะ พบว่าภายในเป็นสำนักงานที่รองรับคนได้จำนวนมากแต่ว่าปัจจุบันห้องทั้งหมดถูกปล่อยทิ้งไว้ไม่มีการใช้งาน พันโทนายมองโซโฆษกกองกำลัง BGF ยืนยันว่า BGF จะกวาดล้างกลุ่มสแกมเมอร์ต่อไป และหลังจากนี้จะเพิ่มความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นในการตรวจสอบพื้นที่เมืองใหม่
ရွှေကုက္ကိုလိုမျိုးဘသူအလုပ်လုပ်ပြီးအလုပ်လုပ်ပြလဲ။
หัวหน้าอยากจะถามหัวหน้าอยากจะถามกลับว่าไอ้พวก คอลเซนเตอร์ หรือว่าสแกมเมอร์อะไรพวกเนี้ย มันไม่ใช่มีแค่ในเมืองโกโก้อย่างเดียว ประเทศเราหรือว่า ประเทศกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่ก็ก็มีอยู่ทุกที่ ก็ลองมองดูประเทศเหล่านี้ครับเขาได้ปราบ แก๊ง คอลเซนเตอร์ เหมือนกับ พวก BGF ไหมเขาได้ทำไหม
โฆษกกองกำลัง BGF ระบุว่าหลังจาก BGF มีปฏิบัติการกวาดล้างคอลเซ็นเตอร์และช่วยเหลือชาวต่างชาติกว่า เจ็ดพัน คน มีการส่งกลับชาวต่างชาติกลับประเทศต้นทางไปแล้ว สี่พัน คน เหลือคนที่รอเดินทางกลับกว่า สามพัน คน ส่วนใหญ่เป็นชาวจีนค่ะ รองลงมาคือเวียดนามและอินโดนีเซีย ในช่วงสองวันที่ผ่านมามีการส่งชาวจีนกลุ่มที่สามจำนวน แปดร้อยยี่สิบห้า คนกลับประเทศ ทั้งหมดจะเข้าสู่ขั้นตอนการถูกปฏิเสธเข้าเมืองและผลักดันกลับประเทศ โดยตม.จะทำบันทึกอัตลักษณ์บุคคลและขึ้นบัญชีดำห้ามเข้าประเทศไทย ก่อนที่จะนำตัวขึ้นเครื่องบินโดยสารกลับไปยังประเทศจีน